คำถามที่หลายคนนะครับสงสัยกับ DAVANTI วันนี้คิมจะมาตอบทุกคำถามครับ ถามมาได้เลย
คำถามแรกนะครับ ยาง DAVANTI ทนทานมากแค่ไหน
เอาจริงๆนะเรื่องนี้เขามีการทดสอบแล้วนะครับ เป็น DAVANTI รุ่น ดี เอ็กซ์ สามเก้าศูนย์ นะครับ ที่ไปทดสอบมาในไซส์ สองศูนย์ห้า ห้าห้า สิบหก นะครับนะครับ อยู่ที่ยุโรปนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยใช้งานนะ ได้อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กิโลนะ คือพูดง่ายๆตัวนี้ทนจริงนะครับ แถมราคาประหยัดด้วย
คำถามที่สอง เสียงยางดังหรือเงียบครับ
ถ้ามันต้องแบ่งอย่างนี้ครับ สองรุ่นนี้ ดี เอ็กซ์ สามเก้าศูนย์ กับรุ่น Protura Sport เนี่ย ถ้าเสียงเงียบแล้วก็สำหรับรถเล็กนะ ขอบ สิบห้า สิบหก นะ ตัวนี้นี่ ค่ามอกบ่งบอกอยู่ที่ หกสิบแปด เดซิเบล คือเสียงเงียบมากๆนะครับ บางไซส์นะครับ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด เดซิเบล เลยนะครับ แต่ว่ายาง Protura Sport เนี่ย อยู่ที่ เจ็ดสิบ เดซิเบล ก็ถือว่าเป็นยางสปอร์ตที่ไม่ได้เสียงดังอ่ะ บางแบรนด์ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เดซิเบล อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ แบรนด์ DAVANTI ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ สามเก้าศูนย์ นะ ที่เป็นใช้งานในเมือง เน้นประหยัดน้ำมันเสียงเงียบตัวนี้ก็ตอบโจทย์ ยางสปอร์ตไซส์ใหญ่ๆขอบ สิบเจ็ด สิบแปด ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เสียงเงียบไม่ดังเหมือนยางสปอร์ตรุ่นอื่นๆแน่นอนครับ
การเกาะถนนเปียกเนี่ยดีไหม
โห ข้อนี้คือ key หลักเลยที่คิมแบบชอบมากๆนะครับ กับแบรนด์ DAVANTI นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะ เรื่องของรีดน้ำเนี่ยคือตอบโจทย์ เรื่องความเสียงเงียบเนี่ยคือเรื่องตอบโจทย์ สอง key หลักๆที่ผมรู้สึกว่ามันดีจริงๆ ยี่ตัว Protura Sport นะ ตัวนี้รีดน้ำคือแบบดีมาก เพราะเขาใส่เทคโนโลยีหลายๆอย่างเนี่ย เหมือนแบรนด์แบบชั้นนำที่เพื่อนๆรู้จักเลยนะ และคิมปัจจุบันตอนนี้ใช้นะครับ เป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ หกสี่ศูนย์ นะ เป็นซีรีส์เดียวกับ ดี เอ็กซ์ สามเก้าศูนย์ นะ แต่ไซส์กับ เอช อาร์ วี นะ บอกเลยว่าเรื่องรีดน้ำเนี่ย ไม่ต้องแบบกำแน่นๆ เกร็งมือเยอะๆ อาการแฉลบคือน้อยมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องรีดน้ำไว้ใจแบรนด์ DAVANTI ได้ครับ
มีรุ่นสำหรับงบจำกัดไหม
งบจำกัดนี่ขอบ สิบห้า สิบหก เลยครับ DAVANTI ดี เอ็กซ์ สามเก้าศูนย์ นะครับ ปัจจุบันตอนนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ เนาะ แล้วก็มีโปรลด หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนรุ่นนี้เนี่ย สตาร์ทอยู่ที่ชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะครับ แล้วก็มีจัดโปร หนึ่งพันสองร้อย แถมบัตรน้ำมันอีก ตัวนี้แถมบัตรน้ำมันนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ เมื่อซื้อยางสี่เส้นนะ ผมว่าเป็นยางที่โคตรคุ้มจริงๆนะครับ สำหรับแบรนด์ DAVANTI ก็ประมาณนี้นะครับ ปีนี้เนี่ย DAVANTI ครบ สิบ ปีแล้วนะครับ ขายที่ญี่ปุ่น เกาหลี มาเล สิงคโปร์ เยอะมาก ตอนนี้มาที่ไทยแล้ว เพราะฉะนั้นไว้ใจได้ครับ เรื่องคุณภาพของแบรนด์ DAVANTI ครับ